ครับผมครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบพอผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าว และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับพาพี่น้องครับมาอัปเดตนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นาดำหนึ่งต้นนะครับ เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ จุดเด่นเพิ่นนะครับก็คือ อิ่มนานหอมทนนะครับ หรือว่าหอมดนนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ สำหรับพี่น้องที่เอาไว้กินเองนะครับกับประมาณ กลางพฤศจิกา นะครับค่อนๆไปปลายๆนะครับ แต่ว่าท่านพี่น้องจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับต้องปลายพฤศจิกาคำต้นธันวา นะครับ มื้อนี้นะครับวันที่ สิบแปดนะครับสิบแปดตุลา หกแปดนะครับกกำลังท้องนะครับกำลังท้อง กำลังกลมนะครับหรือว่ากำลังม่านนะครับ สำหรับภารกิจมื้อนี้แหละครับนี่ครับ เก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวปนนะครับ ข้าวปนข้าวดีดข้าว อยู่ในแปลงนะครับ นี่ครับ ก็มีบ่หลายนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นข้าว นี่ครับ ข้าวเฮียอยู่ในแปลงเก่านะครับนี่ครับเพิ่นกาจะ พ่นขึ้นมานี่ครับนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ข้าวเหนียวนะครับนี่ นะครับข้าวเหนียวดอนะครับ นะครับข้าวเหนียวดอ นะครับ นี่ครับต้นก็จะ สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ ส่วน ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ตอนนี้อยู่ประมาณ เม็ดน้อยๆนะครับเม็ดน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่นออกห่วงแล้วก็คงจะเล่าๆนี่แหละครับประมาณเม็ดยี่สิบ นะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับกับภารกิจ เก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวปนนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ นี่ครับ กับบ่หลายครับบ่หลาย นะครับถือว่า เอ่อน้อยกว่า ที่ปนของ เอ่อหอมสยามนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่ สอบถามมานะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่ให้ความสนใจนะครับ กผมเองนะครับจะขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปัน นะครับ เอ่อ ประมาณกลางพฤศจิกานะครับ เอ่อก็คือ ให้เพิ่นเห็นห่วงเห็นหมากเห็นเม็ดซะก่อน นะครับ ทุกสายพันธุ์ นะครับ สายพันธุ์ใดจะเกี่ยวนะครับ ผมจังจะเปิดนะครับ เพราะว่าเหตุผลคือ อยากให้พี่น้องนะครับ ได้เห็นหมากเห็นห่วงนะครับ เห็นเม็ดเห็นเวลาการเก็บเกี่ยว นะครับ เพื่อป้องกันปัญหาหรือว่าประเด็นดราม่าที่จะเกิดขึ้น นะครับ ในอนาคตนะครับ ผมเองก็ใส่ สูตรนี้มาสิบปีแล้วนะครับ เข้าปีที่สิบ นะครับ จะบ่เปิดรับจองก่อนนะครับ หลายคนคืออ่าถามว่าคือบ่ใส่เบอร์เนี่ย นะครับ ก็คือยังบ่ทันเปิด <coughs> จองนะครับ เปิดแบ่งปัน นะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ พี่ใดเอ่อผู้ใดสนใจ พี่น้องท่านใดสนใจก็ จังจะ เอ่อเปิดพร้อมกัน จังจะแจ้ง นะครับ หลังเห็นหมากเห็นห่วงซะก่อน นะครับ เพราะว่า เอ่อ ย่านนะครับ มันเกิดปัญหาเพื่อตัดปัญหานะครับ นี่ครับ ก็คือทุกอย่างผมจะเน้นความชัดเจนนะครับหนึ่ง ให้พี่น้องเห็นห่วงเห็นหมากเห็นเม็ดมันซะก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร นะครับ เม็ดสูงเอ่อต้นสูง เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดเลี้ยวเม็ดป้อม นะครับสำคัญคือระยะการเก็บเกี่ยวว่าเกี่ยวช่วงเดือนใดวันที่เท่าใด นะครับ นี่นะครับ ผมเองก็จะเน้นคำว่าความชัดเจนนะครับ สำหรับอีกหนึ่งพันธุกรรมนะครับ ครับสำหรับคลิปก่อนหน้าก็ อัปเดตไปแน่แล้วนะครับหมู่บ้านนี้ ครับก็พามาชม แล้วก็มาเก็บเกี่ยว ข้าวดีดข้าวเด้งข้าวปน นะครับ <coughs> นี่ครับ ก็มีมีไฮระบ่หลายนะครับ อยู่นี่ทั้งหมดจะมีอยู่สี่ไฮนะครับ อันนี้เป็นไฮที่สี่นะครับไล่ไปผุนนะครับ สำคัญนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับสำหรับพี่น้อง อ่า หน้าน้ำฝนคือผมนะครับ พยายามปลูกให้ใกล้ อ่าแหล่งน้ำธรรมชาติคลองส่งน้ำนะครับคลองน้ำบ่อน้ำนะครับ เพื่อว่าหยังเพื่อว่า อ่าถ้าเกิดว่า ฝนบ่ดีนะครับ น้ำจะเบิดไวนะครับจะสามารถเติมได้ นะครับ เพราะว่าอายุการเก็บเกี่ยวเพิ่น จะซากว่าหมู่นะครับ ซากว่าหมู่ ประมาณหลังกคหกประมาณสองอาทิตย์นะครับ โดยประมาณนะครับ ผมเองก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงต้นธันวา นะครับสามถึงห้าธันวา ทุกปีนะครับ ตามสูตรดำวันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับอีพ่ออีแม่ ลุงอาป้าน้าบ่าวนะครับหลายคนหลายท่านนะครับ ที่ ให้ความสนใจนะครับสำหรับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับ ครับผมอันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะครับ นี่ครับ ก็ขออนุญาตบาดค่ำนะครับ อัปเดตประมาณนี้ครับ ไปเก็บเกี่ยวข้าวดีข้าวเด้งก่อนนะครับ เดี๋ยว คิวต่อไปจะเป็นพันธุ์ใดก็ฝากติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ผมมีกับเขาสวัสดีครับ